พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานี ปีพ.ศ. 2550 เนื้อทองเหลืองรมดำ องค์พ่อจตุคามรามเทพ นั่งปางมหาราชลีลา บนพญานาคเก้าเศียร ด้านล่างมีพระราหูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนขอบฐานด้านหน้าเขียนคำว่าจตุคามรามเทพ ขอบด้านหลังเขียนชื่อรุ่นและหมายเลขประจำองค์ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว ขนาดความสูง 28 นิ้ว จำนวนจัดสร้าง 1,999 องค์ จัดสร้างอย่างเป็นทางการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธาน วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อบูรณะศาลหลักเมืองปัตตานีใหม่ และมีการจัดตั้งกองทุนวัดช่วยให้กับทุกวัดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พิธีนี้นะคะ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างพระหลวงพ่อทวดและจตุคามรามเทพ สำหรับรุ่นนี้นะคะ พุทธศิลป์สวยงามพิมพ์ทรงคมชัด ควรค่าแก่การบูชาและสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าท่านใดชอบสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ